สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอ่อ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่สละเวลามาให้หนูสัมภาษณ์ในวันนี้
ค่ะ
ก็ดิฉันนางสาว SASIKAN SRIDET เป็นตัวแทนของกลุ่มนะคะ แล้วก็วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเก้าอี้ตัวนี้ที่เรานั่งกันอยู่
ค่ะ
เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการทำคลิปวิดีโอในรายวิชาสุนทรียศาสตร์ และทฤษฎีทางศิลปะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่นะคะชื่อนางดวงรัตน์ ลาวงศ์ชื่อเล่นชื่อว่าแม่แววนะคะ ก็เป็น แม่ของคุณพันนภานะคะก็จะมารายงานเกี่ยวกับโต๊ะที่เนี่ยค่ะประวัติความเป็นมาค่ะ
โอเคค่ะ คำถามแรกนะคะ เอ่อ ประวัติความเป็นมาของเก้าอี้ตัวนี้เป็นมายังไงคะ
อ๋อเป็นว่าตาเขาเป็นช่างฝีมือตาเขาก็มาสร้างเก้าอี้ตัวนี้ ตอนที่แม่เริ่มจะโตแล้วเนาะเพราะว่า ประมาณ มันมันห้าสิบกว่าปีอ่ะอืมแม่
อายุเท่าแม่อะ
เออ
ประมาณสี่สิบปี
ประมาณ เขาสร้างก่อนที่แม่จะเกิดแต่ตอนนี้แม่ห้าสิบสี่แล้วค่ะ
อืม ค่ะ แล้วความทรงจำมีไหมคะเกี่ยวกับเก้าอี้ตัวนี้
โอ้เป็นเก้าอี้ที่เลิศมากแขกไปใครมาสมัยก่อนเก้าอี้นี้แบบดีมากถ้าใครมีแขกก็จะมานั่งชมอะไรก็มานั่งเล่นค่ะ
อ่า ก็เมื่อกี้ที่บอกว่าคุณตาเป็นคนทำใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอจะรู้ไหมคะว่าคุณตาเขามีวิธีการทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาเคยเล่าให้ฟังไหมคะ
อ๋อ ก็ทำแม่ก็ดูนะเห็นนะเขาทำจากมือค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีเครื่องมือที่เป็นแบบมือค่ะเหลาให้มัน อ่าเรียบ อ่าแล้วก็มี อะไรอะมีค้อนมีอะไร อ่าอาจจะไม่ใช้ตะปูหรือว่ามีร่วมกับตะปูนะคะเนี่ยค่ะก็จะมีวิธี ใส่อย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ย
อ่าค่ะ
อ่ามีตะปูเสริมนิดหน่อยเขาก็มีของเขาอะค่ะ
อืม
ก็ได้เห็นอยู่
แล้วมันเป็นไม้อะไรคะที่เอามาใช้ทำ
ไม้สักก็ทำได้
อ่า
ไม้ที่แบบมอดมันไม่กินน่ะเขาจะทำสมัยก่อนเนี่ยไม้เยอะไม้ประดู่ไม้อะไรเขาก็มาทำได้ค่ะ
อืม เออแล้วก็ อันสุดท้ายคือหนูอยากรู้ว่าขาเก้าอี้คิดแบบเองหรือว่าเอามาจากเอามาจากที่อื่น
เขาอาจจะไปเห็นที่อื่นมาแต่เขาก็เอามาทำมาประยุกต์เอาฝีมือของแกเองเขาก็จะมีดินสอวาดนะแล้วเขาก็จะใช้ค้อนน่ะ อ่าทุบๆตอกๆค้อนที่เป็นแฉกแบนๆนะคะก็มาทำอืมมีเครื่องมือเก่าๆสมัยเก่าไม่ได้สมัยใหม่
อืม
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
มากค่ะ แล้วแล้วก็ สัดส่วนแล้วเราจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่สละเวลามา
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ